เป็นไปตามนั้นแหละครับเนาะป้าก็ <coughs> อยู่นะครับผมเพราะว่า ถูกช่วงเวลาและจังหวะพอดีนะครับผมช่วงที่ป้าไม่ได้อยู่ลุง นะครับผมเพราะว่าลุงก็เดินทางไปก็มี แอดมินนะครับแอดเตอร์แอดวิว มีพี่มือ มีพี่นาทีพี่ชิดพี่จิโกนะครับผมที่เดินทางไปด้วยกัน นะครับผม โคตรสงสารลุงเลยว่าสัน เพิ่งดีครับ สั่งของอยู่
เดี๋ยวเอาให้
อัน
มา
ไม่ต้องให้คนทอนเลย เขาบอกว่ามีพยานสำคัญ วันนั้นจะให้ลุงคุยกับพยานที่เห็นลุงถามว่าชื่ออะไรหมอปลายังตอบไม่ได้เลยโอ้มันก็นั่นแหละครับผมเนาะก็ตามนั้นแหละครับผมเราก็ไม่อยากพูดเยอะนะครับผม ดูช่องจิโกมันดีสะใจจังวะสันครับผมก็อะไรมันจะเกิดก็เกิดนะครับสวัสดีนางมันร้ายนะครับผมสวัสดีนะครับผมนานๆขึ้นไลฟ์ทีนะครับโอ้ขอบคุณนะครับ844ท่านนะครับผม หมอพูดอยู่นั่นแหละพูดแต่เรื่องเก่าๆครับผมก็รำลึกความเก่านะครับก็ ช่างมันนะครับปล่อยมันไปนะครับใครจะพูดอะไรเนาะ ความเป็นจริงก็ ความจริงมันก็คือความจริงนะครับใครจะพูดอะไรใครจะแต่งแต้มนะครับผมใครจะใส่ร้ายป้ายสีอะไรก็เรื่องของเขา นะครับผมลุงตอบชัดมากครับผมนั่นแหละครับให้ลุงได้พูดบ้างนะครับผมไม่ต้องไปห้ามแกนะครับ ตอบไม่ได้เพราะมันโกหก <laughs> เอาจริงๆนะครับแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับพวกนี้มันก็นักแสดงเหมือนกันเนาะ มันก็แสดงเก่งตบตาเก่งนะครับผมเรื่อง acting ไม่ต้องห่วง นะครับผมเนาะ เคยเท่าไงวะ แต่ก่อนบอกลุง นะครับผมแต่ก่อนนัดกับลุงกับป้านะครับผม แต่ก่อนนัดกับลุงกับป้าให้แกล้งทะเลาะกันนะครับผมแกล้งนะครับผมช่วงเหตุการณ์วันนั้น นะครับผมบอกว่า เราแกล้งทะเลาะกันเนาะ แกล้งทะเลาะกันแล้วเป็นไงล่ะครับทีนี้ นะครับผมคือมันก็ อย่างว่าแหละครับเนาะโลก ของพวกนักแสดงนะครับพวกนักแสดงเนาะ นั่นแหละก็ไม่อยากพูดเยอะนะครับไม่อยากพูดเยอะนะครับผมเนาะก็ปล่อยมันไปนะครับแล้วแต่ เวรแต่กรรมนะครับผมเราไม่ทันเขาหรอก ห้ามลุงดีกว่า ก็ ห้ามก็คงห้ามไม่ได้นะครับผมมันก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับผมในใจของลุง นะครับผมมันก็มีอะไรหลายๆอย่างในใจของลุงที่อยากจะพูด อยากจะปลดปล่อยบ้างนะครับผมแล้วก็อะไรที่แกได้พูดออกมาแล้วนะครับให้แกได้คลายเครียดนะครับ โล่งใจไปก็โอเคนะครับเจอหนึ่งลุมสี่ไปติดอ่างปากสั่นกันไปว่าสั่นนั่นแหละครับผมพวกที่มันพูดไม่เป็นความจริงนะครับพอเจอของจริงเข้าไปมันก็ สภาพมันก็ประมาณนั้นนะครับผม ใช่ครับ ให้ลุงพูดถึงเวลาแล้วว่าสั่น <laughs> พรุ่งนี้ลุงเปิดครับผม
ไปนอนก่อนเนาะ
พรุ่งนี้ลุงเปิดให้หมดเลยว่าสันเนาะ ก็ต้องรอดูนะครับผมต้องรอดูนะครับเมื่อมันถึงเวลา นะครับผมมันถึงเวลาแล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับลุงจะพูดอะไรก็ต้องรอดู นะครับผมมันก็มีผมเชื่อว่ามันก็มีหลายๆอย่างนะครับผมในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผมที่ลุงอยากจะพูดมานานนะครับผมแต่ว่า บางทีไม่มีโอกาสได้พูดนะครับผมเนาะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับผมเชื่อว่าลุงก็จะแชร์ให้หมดนะครับก็อย่างที่ช่วง ที่เราเดินทางไป ที่กรุงเทพนะครับผมที่ไปออกรายการหลายๆรายการนะครับผมในหลายๆเรื่องนะครับผมก็คือวันนั้นนะครับผมลุงก็ได้พูดออกมานะครับในหลายๆเรื่อง นะครับผม เห็นไหมครับออกมาดิ้นกันละนาวเลยนะครับผมหลายๆตัวก็ ออกมาดิ้นกันนะครับผมพอเจอ พูดความจริงบ้างนะครับผมเราสู้เขาไม่ได้หรอกโอ้คนเหมือนกันนะครับผมมีปากมีตีนมีมือเหมือนกันนะครับไม่ต้องไปว่าใครเก่งกว่าใครนะครับผม คนเรานะครับ มีมือมีตีนคือกันนะครับผมปากก็มีเหมือนกันนะครับผมสวัสดีพี่ทานตะวันด้วยนะครับสวัสดีครับผมอย่าไปกลัวนะครับเกิดมาเป็นคนนะครับผม มันสิเก่งมาได้ใส่พี่น้อง มันจะใหญ่มาจากไหนนะครับตายไปมันก็ ไม่ใหญ่เกินไปกว่าโลกหรอกนะครับ
ไปน้องเหรอ
ซ้ำกันเบิดนะครับผม
ไอ้หมอนของใหม่
สำหรับคลิปนะ FC
ลุงพูดดีมากครับผม บาสนู่นนี้คนดู 1,200 ยินดีด้วย
บ่าวนุ สุดทนต้องจัด
มาได้ไงนะครับผมก็งงนะครับผม <laughs> ลุงแข็งแกร่งขึ้นใช่ครับก็เจอหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับผมเนาะ ก็หลายๆเรื่องนะครับผมที่ลุงเจอมานะครับที่ลุงป้าเจอมานะครับผมมันก็เป็นแรงผลักดันนะครับผมมันก็มาเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับให้ลุงให้ป้านะครับผมได้ แข็งแกร่งขึ้นนะครับผมได้ อะไรหลายๆอย่างนะครับผมเนาะก็บอกบ่ถือนะครับผม
ได้8 นาทีแล้ว
เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผมสู้ๆเด้อบ่าวนุลูกเอ๋ยเคียงข้างลุงป้า3 ปีแล้วรู้มาตลอด ลุงพลป้าแตน
ไปถึงนอนหมด
ครับผม วันนี้ลุงสุดยอดถูกใจพี่มากครับผม ครับผมแกจะพูดอะไรก็ ปล่อยให้แกพูดไปนะครับผม ถึงเวลาที่ต้องพูดก็ต้องพูดนะครับผมความลับมันไม่มีในโลกนะครับผม แอดธนันบอกไอ้ด่างจะเอาพวงหลีดมาให้ลุงระวังด้วยนะครับผมไม่เจอตีนก็เจอกำปั้นนะครับเข้ามาเลยนะครับผม พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับไม่กล้าหรอกนะครับผมไม่กล้ากับเขาหรอกนะครับผม เดี๋ยวเขากฎหมายมาขู่อีกนะครับผมไม่กล้าหรอก ให้แกออกมาปราบมารครับผมป.6 เจอด็อก ลุงสุดยอดวสันครับผม ใช่หมดเวลาพวกมันละหมอผี หมอผีหากินกับศพนะครับ ครับผมก็
หนาว
ไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับไม่ต้องไปให้ค่ามันนะครับผมก็ ปล่อยมันไปนะครับปล่อยมันไป โอนึกว่าเชฟโรเลต ลุงจิมเห็นอยู่แถวใดก่อนจะใช่ละ
หืม
ว่าลุงจิมเห็นมันอยู่อะระวังลุงด้วยนะครับคนพาล มันทำได้ทุกอย่างบอกทุกคนใจเย็นมันทำได้ทุกอย่างพวกเราก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องไปกลัวนะครับ อย่าเจอเหมือนกันนะครับอย่าเจอเหมือนกันคนจริงๆไม่ได้ขู่นะครับแค่ เราก็ออกมาพูดนะครับปกป้องทางเราบ้างเหมือนกันนะครับ ลุงเจอมามาก ไปให้ ลุงพูดบ้างก็ดีใช่ครับให้แกพูดให้แกได้ระบายนะครับให้แกได้นี่ออกมานะครับผม โอ้1,400ปาดมาแต่ใส่นอสวัสดีทุกท่านนะครับผมหรือว่ามันดูอยู่เนี่ยมันดูอยู่เนี่ยบริการลุงพลมีกี่คนล้อมลุงไว้ดีๆนะบ่าวนุโอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม ไม่อึดนะครับผมมันก็คนเราก็คนใช่ครับไม่ต้องไปกลัว นะครับผม อย่าเซมาแล้วกันนะครับผมเซมากูเตะนะครับผม <laughs> ใช่คนเหมือนกัน ก็มาดีครับใช่ไหมบ่าวนุใช่ครับใช่ครับ
เราก็ได้ฟังบ่าวนุนะคะได้พูดกันนะคะ
มือก็สองมือ10 นิ้วเหมือนกันนะครับตีนก็สองตีน10 นิ้วเหมือนกันนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ มาถึงแล้วนะคะ
นะครับมีแขนมีขามีมือกันมีปากคือกัน
นี่นะคะมาถึงแล้ว
นะครับผม
ได้ฟังบ่าวนุพูดถึงก็
อย่าไปกลัวมันนะครับอย่าห่วงลุง อย่าห่างลุงนะบ่าวนุจักมันโลด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะคะ
ถามมันมากแค่โอ้ผมว่าพรุ่งนี้ก็คงจะให้เตรียมหมดนะครับส่งพวงหรีดให้มันบ้าง
อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ฝากไว้ใน
น่าจะได้ดอกไม้จันทร์ได้อะไรได้หลายอย่าง
ทุกท่านที่อยากจะนะคะสนับสนุน
นะครับผม
ผลิตภัณฑ์ของบริษัทคุณลุงคุณป้านะคะไม่ว่าจะเป็น
ร้องเรียนให้ฟังดูเสียงดูเสียงสิครับผม
ครีมบำรุงผิวหน้านะคะเป็นเซรั่มนะคะเจลล้างหน้า
มาเจออากาศหนาวๆแถวนี้นะครับผม
เจลอาบน้ำนะคะซีบัคทอนพัทเบต้ากลูแคน
เป็นคนชื่อ
ผ่านช่องนะคะเจ้ยจำปาดงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ก็ส่งตัว หลานด้วย โอ้ยผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ประยุทธ์ดอเด็กนะครับผมไม่ใช่ประยุทธ์ทรหารนะครับประยุทธ์บุญหมดโอ้เดี๋ยวมันก็บุญ
สวัสดีค่ะ